เอาลูกอมมาถ่ายเลย
โอเคค่ะ อ่า เริ่มแนะนำตัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูมาถ่ายลูกอมค่ะ
ค่ะ เอามองกล้องหน่อยสิคะ
ค่ะ ลูกอมนี้น่ะแหลมมาก แหลมจนได้ทั่วสิบนาทีแล้วค่ะ อันนี้มันจับได้ทั่วอย่างนี้อ่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็ จิ๊บมันจะปังไหมอ่ะ ปัง ปังปิ้ง เอาไปจุ่มน้ำอ่ะ มันจะจะแตก ปังเลยนะ ค่ะทุกคน
อะไรติดที่ผมอะ
อืม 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 อืมดินผมค่ะ นี่นะลูกมัน